บิน ไปไกลสุดตาลอยเวียนวนบนนภา เมื่อยล้าต้องลงสู่ดิน สูญสิ้นแม้ดินเท่าไร ความฝันก็ดูยิ่งไกลออกไปไขว่คว้ายิ่งไม่เจอ
ไงล่ะ ใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหม ใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ อยู่ไหม
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝันคงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกล สู้ต่อไปโสรยา โสรยา โสรยา โสรยา
แม้จะหนักจะหนาเท่าไรให้เธอสู้ทน อุปสรรคใดหรือจะสู้ใจคน อย่ากลัวความพ่ายแพ้เพราะเธอไม่มีเวทมนต์แค่เพียงอย่าสับสนให้เอาชนะใจ ถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ลองอีกสักครั้งพรุ่งนี้มันยังไม่สาย หากดวงอาทิตย์ยังขึ้นตอนเช้าฉันใดก็สู้ต่อไปเนโสรยา
โสรยา
แม่พาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ ตรงนี้มันไปไหนซะแล้วนะแก่งดินสอ
พาเข้าป่าแล้ว ดูทางดิไม่เหมาะกับรถเลย
แม่ต้องโฟวิวใช่ไหม
ครับวันนี้ก็พามาที่ แก่งดินสอนะครับ ทางก็จะกันดารนิดนึง